ดูเหมือนว่าหนังม้วนนี้จะยังไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะนับเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่ 2 ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในชั้นศาลค่ะ หลังจากที่ศาลอุทธรณ์สหรัฐตัดสินว่าภาษีนำเข้าสินค้าของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ใช้กับหลายประเทศทั่วโลกนั้นส่วนใหญ่ผิดกฎหมายค่ะ ล่าสุดศาลอุทธรณ์กลางสหรัฐมีคำพิพากษา 7-4 เสียงยืนยันตามคำตัดสินเดิมของศาลการค้าระหว่างประเทศ โดยให้ความเห็นเพิ่มเติมว่ามาตรการภาษีศุลกากรหลายฉบับของรัฐบาลทรัมป์นั้น ปราศจากข้อจำกัดทางด้านของขอบเขตจำนวนและระยะเวลา และเป็นการใช้อำนาจในลักษณะที่เกินเลยไปจากข้อจำกัดที่ระบุไว้อย่างชัดเจนในบทบัญญัติกฎหมายที่รัฐบาลอ้างอิง และเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่มีคำพิพากษาออกมา คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้โพสต์ผ่าน Truth Social ว่าภาษีศุลกากรทั้งหมดยังมีผลบังคับใช้ค่ะ รวมถึงโฆษกของทำเนียบขาวเองก็ได้มายืนยันว่ากำแพงภาษีทั้งหมดยังมีผลบังคับใช้ต่อไป รวมถึงบอกว่ารัฐบาลคาดหวังว่าจะได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดค่ะ ซึ่งคำตัดสินของศาลครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นความท้าทายต่อความชอบด้วยกฎหมายนโยบายภาษีของคุณทรัมป์อย่างรุนแรงเลยค่ะ และอาจทำให้ศาลสูงสุดของสหรัฐจะต้องเข้ามาวินิจฉัยว่าประธานาธิบดีนั้นมีอำนาจตามกฎหมายในการกำหนด หรือว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ศาลก็ระบุว่าคำพิพากษาดังกล่าวจะยังไม่มีผลบังคับใช้จนกว่าจะถึงวันที่ 14 ตุลาคมนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมอนิเตอร์เรื่องนี้กันต่อไปค่ะ